เคยสงสัยไหมครับว่าคำว่าอินโฟกราฟิกเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรนะครับและทำไมนะครับในปัจจุบันเนี่ยมันถึงสำคัญมากๆนะครับอยากรู้ต้องดูคลิปนี้ครับ คำว่าอินโฟกราฟิกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากการเอา2คำมารวมกันนะครับก็คือคำว่า information แล้วก็คำว่ากราฟิกนะครับซึ่งแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆนะครับก็คือการนำเสนอข้อมูลเนี่ยด้วยภาพนั่นเองนะครับโดยข้อดีของการใช้อินโฟกราฟิกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรานะครับสามารถสื่อสารเรื่องราวที่มันเข้าใจยากเนี่ยให้คนฟังเข้าใจง่ายได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นในสไลด์นี้นะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าในสไลด์นี้เนี่ยมันมีข้อมูลที่เยอะนะครับแล้วก็เข้าใจยากนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถเปลี่ยนข้อมูลแบบนี้นะครับให้กลายเป็นภาพแบบนี้ได้นะครับเห็นไหมมันก็จะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับโดยเทรนด์การออกแบบสไลด์ Presentation ในปัจจุบันเนี่ยการออกแบบแบบอินโฟกราฟิกเนี่ยก็จะได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับการนำเสนอนะครับด้วยภาพจริงหรือว่าการเล่าเรื่องเนี่ยบางทีมันไม่เห็นภาพนะครับเท่ากับการทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยให้กลายเป็นอินโฟกราฟิกซะนะครับมันก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเห็นภาพได้ง่ายมากขึ้นก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์ในคลิปนี้ไปลองทำดูแล้วกันนะครับและถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ